สวัสดีครับ พบกับ Sportbar Update ครับ และวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของทีมนิวคาสเซิลครับ อุ่นเครื่องอุ่นแข้งกันหน่อย กับเรื่องราวของทีมสาริกาดงนะ ก่อนที่จะลงแข่งขันในนัดที่สำคัญที่สุดนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ อ่ะ ก็มีเรื่องหนึ่งครับ อดีตกองหน้าของนิวคาสเซิลก็โดนแฟนบอลของทีมเนี่ยจวกยับเลยนะครับ หลังจากที่เอาตั๋วนัดชิงลีกคัพเนี่ยมาขายในราคาที่แหมต้องบอกว่าขูดรีดขูดเลือดขูดเนื้อกันเหลือเกินนะครับนายเรนเจอร์ครับคนนี้เป็นอดีตกองหน้าของทีมเองด้วยซ้ำนะครับก็ต้องบอกว่าไม่รู้ไปหาตั๋วมาจากไหนนะเป็นร้อยร้อยใบเลยนะครับเขาก็บอกว่าแฟนบอลของนิวคาสเซิลเนี่ยก็หาตั๋วกันให้แบบทั่วเลยนะเพราะว่ามันเป็นนัดที่สำคัญนะเนาะคนก็อยากจะเข้าไปดูลุ้นลีกคัพสมัยแรกในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เวมบลีย์นะถูกจับจองกันแน่นขนาดไปหมดทีนี้มันก็มีนายเรนเจอร์เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ขายตั๋วนะครับทาง Instagram บอกว่ามีอยู่หนึ่งร้อยใบโอ้โหมีเยอะจริงไม่รู้ไปหาซื้อมาจากไหนนะครับมีตั๋วนัดชิงคาราบาวคัพมาขายขอคนที่เอาจริงเท่านั้นแน่นี่ประกาศเหมือนนักขายทั่วไปเก่งๆเลยนะก็เป็นแข้งที่ไร้สังกัดนะครับตอนนี้เขาบอกว่าตั๋วเนี่ยสำหรับแฟนแมนยูเนี่ยอยู่ในราคาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทอันนี้ราคาสำหรับแฟนแมนยูนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนแฟนนิวคาสเซิลราคาอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เอาแพงกว่ากัน หนึ่งพัน ปอนด์ก็คือ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ บาทโอ้โหแล้วราคาจริงมันเท่าไหร่รู้ไหมครับราคาจริงอ่ะมันอยู่ที่ สี่สิบ ปอนด์เท่านั้นเองเออจาก สี่สิบ ไปขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้แฟนแมนยูนะแต่พอแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยจาก สี่สิบ ขาย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์โอ้โหยังลงท้ายใน Instagram ด้วยนะว่าเนี่ยคือราคาที่ขายกันในตามท้องตลาดทั่วไป แฟนบอลนิวคาสเซิลก็เห็นปุ๊บก็รู้สึกว่าท้องตลาดดี <laughs> นี่เซ็นเซอร์ให้ด้วยเป็นไง อ่ะก็แน่นอนครับก็โดนแฟนบอลนิวคาสเซิลจวกหนักเลยบอกว่าคือทางด้านนิวคาสเซิลนะให้โอกาสกับมึงแล้วอ่ะขออภัยนะแต่ทำไมแบบทำแบบนี้กับแฟนบอลไปเอาตั๋วมาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้ต่อให้ได้มาแบบถูกกฎหมายก็ตามเถอะแต่แบบนะมันก็ไม่โอเคบางคนก็บอกว่ามันน่าขยะแขยงเหลือเกินนะครับที่เห็นนักเตะของนิวคาสเซิลมาทำอย่างนี้เออคนนี้เขาก็มีประวัติที่ไม่ดีเกี่ยวกับทางการเงินอยู่แล้วนะครับคือในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเคยถูกจับว่าร่วมมือกันฉ้อโกงเงินทางธนาคารครับตอนนั้นถูกตัดสินจำคุกแปดเดือนเคยก่อเหตุทำร้ายผู้หญิงนะครับเออก็แหมประวัติก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะยังทำปัจจุบันให้มันไม่ดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะครับมาดูเกร็ดกันนิดนึงทางนี้แฮร์รี่แม็กควายครับกับจามาลาเซลเป็นสองกัปตันทีมตัวจริงต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเมื่อตอนเปิดฤดูกาลของคู่ชิงคาราบาวครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าลงสนามเป็นตัวจริงกันฤดูกาลเนี่ยไม่ถึงสิบนัดนะทั้งคู่เลยก็ถูกแยกตำแหน่งไปจากนักเตะใหม่ทั้งคู่เลยนะแมนยูแม็กควายก็ถูกลิซานโดมาร์ติเนสแย่งตำแหน่ง จะมาลาเซลก็ถูกสเวนบอตแมนแย่งตำแหน่ง และแฟนบอลนี่ไม่หือไม่เอือครับก็สองคนใหม่ที่มาก็ดีกว่ากันทั้งคู่จริงๆนะแม็กควายนะตอนนี้มาดูกันหน่อยแมนยูนะแข่งไปแล้วสามสิบแปดนะส่วนตัวเขาเนี่ยลงไปแค่เก้าเกมนะครับก็ชนะหกแพ้สามพรีเมียร์ลีกห้านัด เอฟ เอ คัพสองนัดยูโรปาลีกหนึ่งนัดนี่สำหรับแม็กควายส่วนจามาลาเซลครับ ได้เล่นไปสี่เกมเท่านั้นเองเออลงพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดนะครับลีกคัพสองนัดแล้วก็ เอฟ เอ คัพหนึ่งนัดมันมีเรื่องอันหนึ่งขึ้นมาสำหรับจามาลาเซลนะถูกเปิดเผยว่ากำลังหาตั๋วดูมวยคู่หยุดโลกนะครับระหว่างฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์นะครับเจ้าของสถิติ ห้าสิบศูนย์ จะชกกับอารอนชาร์เมอร์ครับอดีตยอดมวย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับในวันเสาร์นี้ที่กรุงลอนดอนซึ่งคนเปิดเผยนั้นก็คือช่างตัดผมของจามาลาเซลนั่นเองนะก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะไปดูมวยคู่นี้เปล่าแหมก็เหมือนตัวเองก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วเนาะก็ไปผ่อนคลายหน่อย นะครับโอเคแล้วก็มีเรื่องที่เป็นเกร็ดนิดนึงนะในแอดคาราบาวเจ้าของถ้วยคาราบาวก็บอกว่าเคยมอบถ้วยให้กับคาราบาวครับมาแล้วสี่ครั้งเป็นเจ้าของมาแล้วห้าครั้งนะแต่ไม่ได้มามอบหนึ่งครั้งเพราะว่าช่วงนั้นเป็นสถานการณ์โควิดเข้าอังกฤษไม่ได้นะครับโดยเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสามปีเลยนะครับแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลหนึ่งครั้งนะส่วนแมนยูกับนิวคาสเซิลที่จะเตะกันในคืนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยแมนยูจะใส่เสื้อแดงกางเกงขาวถุงเท้าขาวส่วนนิวคาสเซิลนะครับจะใส่เสื้อขาวดำชุดเก่งเลยแล้วก็กางเกงดำถุงเท้าดำนะครับมีข่าวอะไรอีกโอ้ข่าวนี้น่าจะเห็นกันหลายวันแล้วเนาะที่แฟนบอลรายหนึ่งของนิวคาสเซิลนะครับประกาศขายหมานะเพราะหมาของเขาเนี่ยไปกัดตั๋วนะครับก็กัดกระจุยเลยครับแกก็ประกาศขายหมาเลยว่าไอ้หมานี่ชื่อรูบี้นะครับคือความชอกช้ำคืออะไรไหมเขากลับมาจากเกมที่นิวคาสเซิลเนี่ยแพ้ให้กับลิเวอร์พูลคาบ้านเขากลับมาถึงแล้วก็มาเห็นตั๋วตัวเองโดนกินเข้าไปอีกโดนกัดแหลกเข้าไปอีกก็เลยบอกว่าขอประกาศขายไอ้เจ้ารูบี้เนี่ยในราคาห้าปอนด์นะครับคนก็เข้ามาเมนกันแบบเห็นใจบ้างอะไรบ้างเขาก็ลบโพสต์นี้ไปแล้วนะก็คงไม่ได้ขายจริงหรอกอันนี้ก็เป็นข่าวเย้าๆหยอกๆกันนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับความเคลื่อนไหวของนิวคาสเซิลอ๋อมีอีกนิดนึงนะทางด้านเชียร์เลอร์เนี่ยเขาเคยเขาเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาหนึ่งนะปี สองพัน ก็ขออภัยช่วงที่เขาเล่นอยู่นะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงหนึ่งมันมีสองปีขออภัยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เป็นสองปีที่ทีมเข้าชิงนะครับเป็นฟุตบอล เอฟ เอ คัพในตอนนั้น แล้วก็ที่น่าเสียใจที่น่าผิดหวังก็คือ มันแพ้ทั้งสองปีเลยปีแรกนั้นแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อสองปีต่อมาแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็บอกว่าทีมเนี่ยเตรียมรถบัสแห่แชมป์มาแล้วทั้งสองครั้งนะครับสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้แชมป์เขาบอกว่ามันรู้สึกน่าอายน่าอับอายมากนะครับที่ มีรถแห่แต่ว่าไม่มีถ้วยนะโอ้นี่ก็น่าเศร้านะครับ แล้วก็ทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ย ประกาศแล้วถ้าได้แชมป์เนี่ยเอาโบนัสไปเลยหนึ่งล้านปอนด์นี่มันมากกว่าราคาเงินรางวัลที่ได้จากทางสมาคมฟุตบอลด้วยซ้ำคือได้แชมป์ลีกครับเนี่ยได้ หนึ่งแสน ปอนด์นะครับแต่ว่าเจ้าของทีมบอกเอาไปเลยหนึ่งล้านปอนด์แน่วิ่งกันให้เต็มที่เลยครับสำหรับแฟนนิวคาสเซิลแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าถึงเวลานั้นจบการแข่งขันแล้วใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะและนี่คือเรื่องราวของ Sport Bar Update ในคลิปนี้สวัสดีครับ